ทำไมมันเปิดไม่ได้ขั้นตอนการใช้กดปุ่มใช้งานเดี๋ยวเพิ่งต้องเสียบปลั๊กก่อน จะเป็นไฟสีน้ำเงิน ข้างในจะเป็นรังสี UV ไม่ได้ กดปุ่มเปิดปิด เพื่อเข้าโหมด ถ้าหากจะปลด ไม่ได้เอาใหม่ ถ้าหากจะปลด มือ <laughs>
ขณะที่เครื่องทำงานเมื่อกดไปที่ปุ่มเปิดปิดไฟสี ขณะที่เครื่องทำงาน เมื่อกดไปที่ปุ่มปลด ขณะที่เครื่องทำงานเมื่อกดไปที่ปุ่มเปิดปิด ไฟจะเป็นสีแดงกระพริบ10 นาที ไม่ว่าจะอยู่โหมดไหนเมื่อเปิดฝาแสง UV จะหยุดทำงาน <laughs> ไม่ว่าจะอยู่โหมดไหนเมื่อเปิดฝา UV เมื่อเปิดฝาแสง UV จะหยุดทำงาน เดี๋ยวเตรียมมันก่อน นี่คือการทำงานของแสง UV เมื่อกดไปที่ตุ่มตรงนี้ แสง UV เมื่อกดไปที่ปุ่มตรงนี้แสง UV จะเริ่มทำงาน